เป็นหนึ่งวันที่ดีๆกับเจี๊ยบอ้อม
ฮัลโหลโตโน่เหรอ นี่พี่มาถึงแล้วนะ อยู่ที่ไหนแล้วล่ะ อยู่ตรงไหน ออกมารับหน่อยได้ไหม
นี่ ดูหน่อยสิคุยกับใครอะอะไรอะพี่เจมส์นั่งคุยคนเดียวก็เป็นด้วยอะไม่เห็นมีใครเลยตลอดเลยนะเนี่ย
ก็ช่วง Happening Family วันนี้นะคะ คุณผู้ชมเราจะมาบุกกองละคร ชื่อว่าลูกพี่ลูกน้องซิทคอม
ที่มีโตโน่กับกัน
ใช่ก็เลยต้องซ้อมบทไว้ก่อนเผื่อว่าเขาจะให้เล่นด้วย
ใช่ใช่ใช่อ๋อตอนนี้นะคะแอนกับพี่เจี๊ยบไปอยู่ที่ฉากถ่ายทำซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องพี่เจี๊ยบแอนอยากไปดูว่าเขาถ่ายยังไงพาไปดูหน่อยสิ
อยากจะไปดูกันใช่ไหม
ดูน้องกันกับน้องโตโน่
มันหมี่ด้วยค่ะมันหมี่ด้วยไปดูกันดีกว่า
นี่ตอนนี้เข้ามาถึงกองลูกพี่ลูกน้อง
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาแอบดูกันนะคะ ว่าคนในกองเขาทำอะไรกันอุ้ยนี่นี่นี่อุ้ยนั่งจูจีกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ใครอะนั่งทำอะไรกันอะ
น้องกันนะคะ แล้วก็มัดหมี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นั่งทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ่านบทครับผม
โอ้โหยนี่ทานข้าวกันอยู่หรือเปล่า พี่อยากจะขอให้พาเดินดูหน่อยว่าตรงไหนเขาทำอะไรกันบ้างได้ไหมคะ
มาถึงแล้วแบบทำอะไรบ้าง
รับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์
ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็น costume อย่างเงี้ยเหรอ
เป็น costume ค่ะฝ่ายแบบเสื้อผ้า
นี่ต้องเป็นเสื้อของกันแน่เลยไม่ใช่
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มานั่งอยู่กับนักแสดงนำนะคะ ของซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องให้แต่ละคนนะคะ แนะนำตัวเอง
อ่ะผู้หญิงก่อน
ว่าเล่นเป็นใคร
มีเล่นเป็นจ้าจ๋าค่ะสาวข้างบ้านของหนุ่มปันกับธันวา แล้วก็สอนพิเศษน้องออมด้วยค่ะ
โอ้โหอ่ะ
ครับผม Gun NapatFanClub รับบทเป็นปันครับผมในเรื่องฮะ
น่ารักอ่ะ
น้องพลอยค่ะ รับบทเป็นออมค่ะ
ครับ
เป็นน้องของพี่สองคนค่ะ
ผมโตโน่นะครับ รับบทเป็นธันวาครับ ก็เป็น
ลูกพี่ลูกน้อง
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับปันครับ แล้วก็เป็นพี่ชายของออม แล้วก็เป็นคนที่จะจ่ายแอบชอบอยู่
ไมาแล้วอยากจะรู้ว่าโตโน่เนี่ยนะรับบทเป็นอะไรในเรื่อง
ลักษณะนิสัยก็เป็นคนที่อบอ้อมอารีนะครับ
ค่ะ
ครับ รักพี่รักน้อง รักหมู่บ้านรักครอบครัวเราอะไรเงี้ยครับครับผม
ในเรื่องนี้คือสองคนนี้จะลุมแกล้งน้องออมตลอดหรือเปล่าคะ
แกล้งนอกจอมากกว่าในจอค่ะ
ตายแล้ว
โอ้
ย
ก็คือต่อไปนี้ผมจะปกป้องเขาแล้วกัน
ดีมากต้องทำหน้าที่เป็นพี่ชายที่ดีต้องปกป้องน้องอย่างนี้นะคะ
ไม่ค่ะ
ใช่
เขาเป็นยังไงคะ
เขาพูดอย่างนี้ตั้งแต่แรก
แต่เขาก็ยังแกล้งอยู่นี้
พลอยอาจจะคิดว่าผมแกล้งพลอยเพราะความสะใจ
ค่ะ
แต่ว่าจริง ๆ ผมแกล้งเพราะความรักความเอ็นดู
สุด
ดังสุภาษิตที่ว่ารักกันไว้เถิด
เราเกิดร่วมอะไรอ่ะสองคนนี้ชอบมีมุกแกล้งตลอดเวลาแล้วมันหมีอะคะโดนแกล้งบ้างป่ะคะสองคนนี้
คือจริงอย่างกันเนี้ยโดนแกล้งกันสี่แผ่นดินแล้วค่ะ
เขาแกล้งเราอะคะ
ใช่ค่ะ หลายหลายอย่างเหมือนกันค่ะสี่แผ่นดินก็คือ
เป็นยังไงอะแกล้งยังไงบ้าง
แกล้งไงคะก็กวนสมาธิอะค่ะ
ชอบแกล้ง
กวนสมาธิแบบก่อน
ให้ขำ
ชอบทำให้มันมีขำอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะทำให้ขำมากกว่า ก็คือเรื่องนี้จริงๆเป็นเรื่องของครอบครัว ซึ่งจะมีหลักๆ คือ2ครอบครัว ครอบครัวธันวากับปัน แล้วก็น้องออม ก็เป็นเรื่องของความรักในครอบครัว ซึ่งอาจจะมีในเรื่องของการถกเถียงกันบ้าง แต่ก็ไม่แตกแยกกันนะคะ
ก็จะมีแง่คิด
มีแง่คิดตลอด
เวลา
ทุกครั้งเลยใช่ค่ะ
เย้
สนุกมากเลยวันนี้
สนุกมากเลยนะคะ ต้องโอ้โหต้องขอบคุณกองนี้มากเลยที่เปิดให้เราแบบชมทั้งกองเลยเนอะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องสาวของเราน้องแอนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ